สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะวันนี้คุณครูเหมียวนะคะขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วจะมาสอนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเหมียวจะมาสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้เรื่องวันพ่อค่ะวันพ่อของเรานะคะจะนับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะคะ ซึ่งวันพ่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราถึงให้วันที่ห้าธันวาคมเป็นวันพ่อนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะวันพ่อของเรามาจากวันคล้ายวันพระราชสมภพหรือก็คือวันเกิดของรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งพระนามของพระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรชื่อยาวนิดนึงนะคะลูกนะคะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวลองฝึกท่องเดี๋ยวก็ได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าประวัติของรัชกาลที่เก้านะคะเป็นอย่างไรทำไมพระองค์วันเกิดของพระองค์ถึงได้กลายเป็นวันพ่อล่ะนะคะ รัชกาลที่เก้าของเรานะคะมีพระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดชนะคะซึ่งก็คือนะคะเป็นพระโอรสของสมเด็จพระมหา มหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกแล้วก็สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะซึ่งพระองค์เนี่ยเกิดวันที่ห้าธันวาคมปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบโอ้นะคะ พระองค์นะคะเกิดที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะต่อมา เมื่อพระองค์นะคะทรงพระชันษามากขึ้นในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยพระองค์ก็ทรงอภิเษกสมรสหรือก็คือแต่งงานค่ะแต่งงานกับ คนข้างๆนะคะเห็นไหมคะ ก็คือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรนะคะทรงจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็สถาปนาพระองค์ขึ้นมาเป็นสมเด็จพระราชินีนาถ
คุณครูครับหนูมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
อีกแล้วเหรอ
ครูก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน ครูก็เหมือนกัน
กลับมายังคะ กลับมายัง
หนูมองไม่เห็นหนูมองไม่เห็นหนูยังเห็นหน้าจอเดิม
อ่าเรา
ไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลย
แป๊บหนึ่งนะคะลูก
โลกมืดมิด
อ่า
โลกมืดมิด
อีกแล้วเหรอ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนแล้วค่ะ
อ่าเห็นแล้วนะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่าต่อมาเนี่ยพระองค์ก็ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมายในขณะที่พระองค์ทรงครองราชย์นะคะพระองค์เนี่ยทำหลายอย่างมากเลยทำทั้งโครงการพัฒนาด้านต่างๆมากกว่า สี่พัน โครงการดูแลทุกอย่างเลยทำทั้งทางด้านการแพทย์เกษตรชลประทานก็คือทางน้ำพัฒนาที่ดินการศึกษา ศาสนา ด้านสังคมวัฒนธรรม คมนาคมก็คือด้านการเอ่อเดินทางต่างๆ รวมถึงเศรษฐกิจนะคะ เพื่อให้พวกเรานะคะอยู่อย่าง ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ พระองค์ทำโครงการมากมายเลย นอกจากนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าพระองค์เนี่ยทรงนะคะมีพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีด้วย พระองค์นะคะทรง ทรงพระราชนิพนธ์เพลงอันไพเราะมากมายเลยนะคะ รวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด เพลง มีทั้งเพลงไทยและก็ต่างประเทศนะคะ เพลงของพระองค์นี่เพราะมากเลย จนพระองค์ได้รับ การยกย่องให้เป็นอัครศิลปินของชาตินะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทแซกโซโฟนนะคะ ทรงเล่นได้ไพเราะแล้วก็โรแมนติกมากๆเลย สามารถหาฟังได้นะคะ
คุณครูครับหนูมองไม่เห็นครับ
อีกแล้ว โอเคค่ะ คุณครูเหมียวเปิดแบบนี้จะเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเห็นนะครับเห็นแล้ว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 ครับ
เปิดแบบนี้เห็นไหมคะ โอเคค่ะนั้นคุณครูเหมียวจะเปิดแบบนี้นะคะ
เห็นแล้ว
อ่า เพลงที่พระองค์นะคะ
ค่ะเพราะว่าเน็ต
มีชื่อเสียงหลายเพลงมากเลย เช่นเพลง ยามเย็น ใกล้รุ่งนะคะ เป็นต้นนะคะ อ่า นอกจากนี้ นอกจากจะเก่งด้านวิชา
เปิดให้ฟังนะคะเปิดให้ฟังอยากอยากฟังเพลงแล้ว
อ๋อ ต้องเดี๋ยวรอนะคะ รอ เดี๋ยวคุณครูเหมียวหาโอกาสให้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ นอกจากจะทรงเก่งด้านวิชาการก็คือด้านการศึกษา เก่งด้านดนตรี พระองค์ยังทรงเล่นกีฬาเก่งด้วยนะคะ ทรงเป็นนักกีฬาชนะเลิศรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะ แข่งกันในอาเซียนของเรา นี่คือกีฬาอ่า
หนูมองไม่เห็นครับ
อันนี้เปิดแบบ ไม่ไม่ใช้นี่แล้วนะ อ่ะ เห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับ
โอเคค่ะนะคะ พระองค์นะคะทรงเล่นอ่ะกีฬาเรือใบเก่งมากนะคะ เคยนะคะ เคยแล่นเรือนะคะ ตัดข้ามทางอ่า อ่าวไทยนะคะ ไกลมากเนาะเพราะว่าทะเลแถวอันดามันอ่าวไทยเนี่ยคลื่นค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะพระองค์เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่ะต่อมาหลังจากที่ดูพระราชประวัติแล้วเรามาดูพระราชกรณียกิจกันบ้าง ว่าพระองค์ทำอะไรไว้บ้างนะคะ ในหลวงของเรานะคะ สร้างโครงการมากมายนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือมีทางด้านการแพทย์
แล้วก็รถ นะต้นไม้
สาธารณสุข การเกษตร ชลประทาน การพัฒนาที่ดิน การศึกษา ศาสนาสังคม คมนาคม และก็เศรษฐกิจนั่นเองค่ะ โดยพระองค์เนี่ยก็คือจะช่วยนะคะ ขจัดปัญหาทุกข์ยากของประชาชน นะคะ มากมายเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูเหมียวมีคลิปวิดีโออันนึงนะคะ ที่จะสรุปไว้คร่าวๆนะคะ จริงๆแล้วโครงการมีเยอะมาก คุณครูเหมียวนี่ท่องแทบไม่ไหวเลย แต่ว่าอันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะดูคลิปวิดีโอของคุณครูเหมียวหรือยังคะ
มองแล้วครับแต่หนูมองไม่เห็นอ่ะ
เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
เห็นค่ะ
ของเราแท้ๆไปหมด ว่ามันมันตั้งเมตรนึงพอมันชื้นก็ตกท้องน้ำหย่อน ได้เลยครับจะเลย
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ฉันจะพาทุกคนเดินทางผจญภัยไปพบกับมรดกของแผ่นดินจากในหลวงรัชกาลที่เก้าปราชญ์แห่งแผ่นดินผู้มีดวงตาที่แสนวิเศษมองเห็นปัญหาต่างๆอย่างลึกซึ้งและมอบวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้นไว้ให้พวกเราอยากรู้แล้วใช่ไหม ตามฉันมาเลย
แจ๊กแจ๊กแย่แล้วฝนตกหนักอย่างนี้น้ำท่วมแน่ๆเลย แจ๊ก อ๋อ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แก้มลิง
แล้วไงอ่ะ
โครงการแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากป้องกันปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตใกล้ชายฝั่งทะเล แจ๊กแจ๊ก เวลาที่ฉันจะกินอาหารฉันจะเอามาเก็บไว้ที่แก้มก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวกลืนโครงการนี้ถึงชื่อว่าแก้มลิง แจ๊กแจ๊กวิธีการคือระบายน้ำจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงทะเลไม่ทันไปเก็บในแก้มลิงหรือบ่อพักน้ำรอจนระดับน้ำทะเลลดลงแล้วค่อยระบายน้ำจากบ่อพักน้ำลงทะเลทำให้น้ำไม่ท่วม <laughs> ลิงอย่างฉันก็เป็นแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมได้นั่นเนี่ยเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะ กลิ่นอะไรตุตุอืม น้ำเน่า
น้ำเน่า
ต้องไปตามคุณกังหันน้ำชัยพัฒนามาช่วยแล้ว การจะเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีได้ก็คือ เราต้องเติมออกซิเจนหรือ โอ ทู ลงไปในน้ำ เพราะออกซิเจนคืออากาศบริสุทธิ์ ถ้ามีออกซิเจนมากขึ้น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดีได้ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียตามแหล่งน้ำโดยใช้กังหันที่มีโครงเป็นรูปเหลี่ยมบนทุ่นลอย และมีซองตักวิทน้ำซึ่งเจาะเป็นรูพรุนใช้หลักการวิทน้ำขึ้นไปสาดกระจายให้เป็นฝอยในฟองอากาศทำให้ออกซิเจนในอากาศละลายเข้ามาในน้ำได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่น้ำถูกตักขึ้นมา
อ๋อเข้าใจแล้วน้ำเสียเพราะไม่มีออกซิเจนเปลี่ยนเป็นน้ำดีเพราะมีออกซิเจน
ที่นี่ไม่มีฝนตกมานานแล้ว
ดูสิ ไม่มีเมฆสักก้อน โอ้ย จะมาหิวน้ำลายไหลหยดแหมะบนหัวฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ฉันเปล่า
ฝน
ฝนจริงๆด้วยชัยโย
มาได้ยังไงอะมาจากไหน
นั่นเครื่องบินโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้าแน่ๆ การสร้างฝนหลวงเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อให้เหมาะสมกับการเกิดเมฆฝนมีสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกใช้สารเคมีที่ปลอดภัยกระตุ้นมวลอากาศให้เกิดความชื้นแล้วรวมตัวกันเป็นเมฆฝน ขั้นตอนที่สองโปรยสารเคมีบนกลุ่มก้อนเมฆให้อ้วนขึ้นจนมีเม็ดน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างใน และขั้นตอนสุดท้ายใช้เครื่องบินบินเข้าไปในกลุ่มเมฆฝนให้ฝนตกลงในพื้นที่ที่เป็นเป้าหมาย
ฝนหลวงนี่สุดยอดไปเลย
ลองชิมดูสิ สด กรอบ หวาน
ทำไมบนดอยนี้ถึงปลูกผักผลไม้ได้หลายชนิดอย่างนี้ล่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย <laughs>
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาบนดอย มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์และเกิดรายได้ จึงทรงจัดตั้งโครงการพระบรมราชานุเคราะห์ชาวเขา แต่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า โครงการหลวง สนับสนุนให้ปลูกพืชเมืองหนาว เช่น พีช บ๊วย ท้อ สตรอเบอรี่ ต่อมาในหลวงทรงจัดตั้งสหกรณ์ชาวเขา และโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูป เพื่อรับซื้อผลผลิตจากชุมชนไปแปรรูป และออกขายในชื่อ ดอยคำ
อ๋อ ฉันเคยกิน ฉันเคยกิน น้ำมะเขือเทศอร่อยมาก กินแล้วแก้มแดง
ทุกวันนี้ ดอยคำก็ยังเป็นธุรกิจเพื่อสังคม รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม
ในหลวงเสด็จไปทั่วประเทศไทย เพื่อช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงๆเลยนะ
เธอมาเที่ยวไกลอย่างนี้คิดถึงบ้านไหม บางทีฉันก็คิดถึงบ้านนะ
บ้านแม่วัวอยู่ไหนล่ะจ๊ะ
ฉันเป็นวัวมาจากเดนมาร์ก
ฮ่าแล้วพูดไทยได้ยังไงเนี่ย
ครอบครัวฉันมาอยู่ไทยนานแล้ว มาตั้งแต่สมัยคุณยาย หกสิบปีก่อน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จไปประเทศเดนมาร์ก ทรงสนใจกิจการการเลี้ยงโคนมของชาวเดนมาร์ก เห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยมีอาหารที่มีคุณค่า เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคงและเป็นหลักแหล่ง ต่อมาจึงได้เปิดฟาร์มโคนม และศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการที่มวกเหล็กนี่เอง ผลิตภัณฑ์นมของไทยเดนมาร์กผลิตจากน้ำนมจากแม่วัวพันธุ์ดี สนองพระราชดำริสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานนมเพื่อเด็กไทยสุขภาพดี
โครงการเดียวได้ประโยชน์ทั้งเรื่องอาชีพของผู้ใหญ่และสุขภาพของเด็ก เป็นอีกหนึ่งมรดกชิ้นสำคัญของในหลวงเลยนะเนี่ย ขอบคุณที่ผลิตนมให้ฉันกินนะแม่วัว บ๊ายบาย โครงการเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มอบเอาไว้ให้เป็นมรดกของพวกเราทุกคน ยังมีอีกมากมายนัก โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแยกตามภาครวมทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ ประเภทโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของมรดกของแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มอบเอาไว้ให้พวกเรา สามารถไปติดตามกันได้เลย ไว้โอกาสหน้า ฉันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันอีก ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีจ้า
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เป็นไงได้
สนุกจนเพลินเลยค่ะสนุกค่ะสนุกค่ะสนุกค่ะ
มีใครเคยกินอ่าดอยคำหรือว่านมไทยเดนมาร์กน่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะในหลวงของเรานะคะทรงมีคุณูปการนะคะ
เคย
พระราชดำริสร้างโครงการเหล่านี้เพื่อให้พวกเราได้ อยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะได้กินได้อิ่มหนำสำราญกันนะคะ บางคนอาจจะดื่มนมไทยเดนมาร์กแต่ว่าไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นของใครหรือแม้แต่ดอยคำนะคะอย่างเช่นกินคุณครูเหมียวชอบในส่วนของสตรอเบอรี่อบแห้งอร่อยมากๆเลยนะคะของดอยคำแล้วก็มีขายอย่างอื่นเยอะแยะเลยมีน้ำผึ้งด้วยแล้วก็น้ำต่างๆนะคะซึ่งเด็กๆอาจจะคุ้นเคยกับน้ำมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกๆของในหลวงเลยนะคะอ่ะถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องทำงานแล้วนะคะทุกคนเตรียมกระดาษขึ้นมา เตรียมกระดาษขึ้นมาเลยนะคะ อ่านะคะให้ทุกคนเขียนคำสั่งของงานในวันนี้นะคะ คำสั่งคือจงเขียนคำตามคำสั่งค่ะ นะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัตินะคะพระราชกรณียกิจแล้วก็พระนามของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ อ่าเพราะพระองค์นะคะทรงสร้างคุณูปการหลายอย่างมากมายให้กับประเทศของเราเราจึงให้วัน คล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์คือวันที่ห้าธันวาคมเป็นวันพ่อของทุกปีนั่นเองค่ะ อ่ะ หลังจากเขียนคำสั่งไว้นะคะจงเขียนคำตามคำสั่ง ให้นักเรียนเขียนคำสามคำในวันนี้ที่ได้เรียนเกี่ยวกับวันพ่อนะคะ คำแรกนะคะ คำที่หนึ่ง พ่อ พ่อ นะคะคำว่าพ่อเขียนแบบนี้เนาะพ่อ อ พอไม่เอกพ่อ นะคะคำสั้นๆ
คุณครูครับซูมไม่ได้เหรอครับหนูมองไม่เห็นอ่ะตัวมันเล็ก
โอเคยังคะลูก
โอเคนะคะ
อ่า คำที่สองนะคะคำนี้เป็นคำที่ไว้เรียกในหลวงนะคะเรียกเรียกพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ เราจะเรียกว่าในหลวงนะคะ นอไอใน หอลออัว งอหลวง ในหลวงนะคะอ่านว่าในนะลูกสั้นๆในหลวงไม่ใช่นายหลวงนะลูก ในหลวงค่ะ คำสุดท้ายนะคะ คำว่า พระราชา พระราชานะคะ พอรออะพระ รออาราชออาชา พระราชานะคะสามคำ ที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ อ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะคำที่หนึ่งพ่อ พ่อ คำที่สอง ในหลวง ในหลวง คำสุดท้ายพระราชา พระราชา อ่าโอเคค่ะบางคนน่าจะเริ่มเขียนเสร็จแล้วเห็นมีเงยหน้าขึ้นมาแล้วนะคะ คนไหนเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะเขียนชื่อจริง
ค่ะหาดินสอไม่เจอค่ะ
หาดินสอไม่เจออ่ะเดี๋ยวค่อยทำตามย้อนหลังได้ค่ะอุ่นใจเดี๋ยวคุณครูเหมียวอัดคลิปส่งให้นะคะ อ่ะ เขียนชื่อจริงนะคะชื่อจริงก็คือเด็กหญิงเด็กชายตามด้วยชื่อพร้อมนามสกุลจากนั้นเขียนเลขที่ด้วยนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เพราะตอนนี้เราต้องฝึกลายมือของเราให้สวยขึ้นนะคะ คนไหนที่รู้สึกว่าลายมือยังไม่สวยสามารถใช้ยางลบลบแล้วเขียนใหม่ได้นะคะ คุณครูเหมียวนะคะ อนุญาตให้ลบได้นะคะ แต่เวลาลบต้องค่อยๆลบนะคะ ลูกเดี๋ยวกระดาษขาดนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากครับแชมเปี้ยนไหน อ่า
เขียนชื่อด้วยใช่ไหมคะที่เห็นน้องด้วย
ใช่ค่ะเขียนแบบตัวอย่างเลยนะคะอ่ะโดนัทเขียนเลยค่ะแชมเปี้ยนเขียน แชมเปี้ยนเขียนชื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ คนไหนที่อุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวส่งคลิปให้อีกรอบนะคะ
ครูเหมียว แล้วครับ ครูเหมียวครับเสร็จแล้ว
ค่ะมีอะไร อ่าไหนช่วยคุณครูดูสิคะปูนช่วยคุณครูเหมียวดูหน่อย
เสร็จแล้ว
เอ่อต่ำลงมาอีกนิดนึงลูก คุณครูเหมียวเห็นแต่ภาพปูที่นอน ไม่เห็นเลยค่ะปูน หนูเอากระดาษขึ้นมาหน่อยลูกคุณครูเหมียวไม่เห็นเลย นะคะ เอาไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณปุณถ่ายรูปส่งในอัลบั้มให้คุณครูเหมียวดูได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะไหนขอดูของมะนาวซิอีกคนนึงละกันเนาะอ่าลายมือพอใช้ได้ค่ะลูกน่ารักดีนะคะอ่ะเดี๋ยวฝึกให้เขียนตรงกว่านี้อีกนิดนึงก็จะใช้ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ วันพ่อเนื่องจากที่พระองค์นะคะ ทรงมีคุณูปการมากมาย
ครูคะหนูยังไม่เสร็จค่ะ
จึงให้วันที่ห้าธันวาคมเป็นวันพ่อของทุกปี
คุณครูคะ
เนื่องในวันโอกาสวันพ่อนะคะอ่ะคุณครูเหมียวเปิดให้แล้วค่ะลูก เนื่องในโอกาสวันพ่อนะคะ
คุณครูคะ
อะไรคะลูก
หนูยังทำไม่เสร็จค่ะ
คุณครูเหมียวเปิดให้แล้วนะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะลูก อ่ะโอเคนะคะ เนื่องในโอกาสวันพ่อนะคะ เรานะคะ สามารถนะคะไปกราบไหว้คุณพ่อของเรานะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งใดผิดนะคะ ก็เอาดอกไม้ไปขอขมานะคะ คุณพ่อนะคะ นะคะ เพราะว่าคุณพ่อนะคะก็เป็นผู้มีพระคุณของเรานะคะ เลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่นะคะ อย่างเช่นเวลาเด็กๆอยากได้ของเล่น คุณพ่อก็จะออกเงินซื้อให้ หรือเลี้ยงดูเราจนโตมาขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นเด็กๆสามารถนะคะ เอาดอกไม้ไปไหว้ท่านได้นะคะ
ก็ของเล่นเต็มบ้านแล้วก็เลยเอื้อซื้อให้
เนี่ย ยัง
อ่ะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ
แล้วกับแล้วก็ว่าน้องกัปตัน
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยว คุณครูเหมียวส่งคลิปให้นะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มกลุ่มเพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจสอบว่าผลงานของเด็กๆถูกต้องไหมอ่านัดครับ เติมสระอาด้วยครับคำว่าพระราชา
คุณครูคะ คุณครูคะ
ค่ะ
หนูวันนี้หนูแต่งชุดสวยค่ะ
สวยค่ะ ครูก็ว่าสวยนะคะ แถมวันนี้มัดผมน่ารักด้วยนะคะ ของอ่างเปาอะแต่งมาสวยทุกวันเลยนะคะ โอเคค่ะ นั่นเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณครูเหมียวคะคุณเหมียวใส่เสื้ออะไร
บ๊ายบาย